นี่คุณผู้ชม ผมกับพี่เอจะพาคุณผู้ชมมาดู Audi E5 Sportback
อือฮึ
นี่เป็น Audi ยุคใหม่นะฮะ
ออก ออกเสียงดีๆนะฮะคือค่ายรถที่เมืองจีนเนี่ยผมสังเกตอย่างพี่เขาชอบ
ทำไม
code name ชื่อรุ่นเนี่ย
เหรอ
ว่า E5 แล้วถ้าพี่ออกเสียงโดยสำนวนโดยความหมายคนไทย
สำเนียงอย่าเพี้ยนนะ มันจะกลายเป็น E อย่างอื่นไป แต่ไม่เป็นไรเราจะพามาดูอันนี้ฮะโลโก้ของ
อ่า
Audi ครับ
ครับ
โลโก้ของ Audi เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ
เอ้า
จากวงกลมสี่ห่วง
เขาบอกแล้วเขาเปลี่ยนใหม่
นี่มีพี่เบลอยู่ด้วยนี่เป็นไงฮะ
ครับ
ครับ
นะฮะ
โอ้โหมีกล้องหน้าด้วยหน้าหลังนะฮะ
เรามีหน้าหลังฮะ
ฮะ คือมันเกิดอะไรขึ้นกับ Audi ครับพี่
โอ้โหต้องเรียกว่ามันเป็นการฉีกภาพตระกูล e-tron ก่อนไฟฟ้า
อ่า
Audi มันจะเป็น e-tron e-tron เนี่ยคือเอาน้ำมันมาทำเป็นไฟฟ้า
อ่า ครับพี่
แต่ตัวนี้คือเป็นไฟฟ้าล้วนๆ
เอาไฟฟ้าไปทำน้ำมันเอ้าไม่ใช่
ทุย เอาทำไมนะ กำลังจะมาพูดไม่ไปเลยนะ
กำลังจะดีอยู่แล้ว
กำลังจะดีอยู่แล้วนะครับคือจะเห็นว่ามันเปลี่ยนโฉมไม่หมดเลยพี่ดูด้านหน้าเด็
ลุกใหม่ลุกใหม่
ลุคใหม่นี่มันคือแบบ
ครับพี่
เจนใหม่ของ Audi ที่เป็นไฟฟ้า
โอ้โห
ครับ
โลโก้ก็เขียน Audi
เปลี่ยนไปเลย
อ่า
นึกว่าอ่านว่าอุดอีไม่ใช่
ตอนแรกเดินมาลืมไงเพราะปกติเคยคุ้นกับสี่ห่วง
ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะพัฒนาจาก4ห่วงเป็น5ห่วง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวไม่ได้เพิ่มดีละห่วงการพัฒนาไม่ได้เพิ่มดีละห่วง
ไม่ ไม่ไม่ใจเย็น
ทำไม
ไม่ทนหายห่วง
ถ้า5ห่วงเนี่ยนอกจาก
ทนหายห่วงเลย
เป็นกระเบื้องแล้วนะยังเป็นโอลิมปิกอีกด้วย
อันนี้เรารีวิวรถหรือตลกกันครับพี่
<laughs>
นะฮะ
ได้ข่าวไว้แว่วว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย E5 Sportback เนี่ย
ครับ
มันมีรากฐานมาจากรุ่นที่ขายอยู่ในบ้านเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันมีรุ่นจากเจ้าตัว IM มาก็
อื
IM6
ม
คือพี่เขาอย่าลืมว่า Audi เนี่ยก็คือเขาจับมือกับ SAIC ในการผลิตรถ
ครับ
EV ขึ้นมาแล้ววันนี้
ครับ
อืม
เราจะเห็นว่ารถ EV ส่วนใหญ่
ครับพี่
มาจากค่ายรถจีนนะ
น่า
อ่า
เพราะเราอยู่ในฮอลล์ตอนนี้จักรวาลของ
อ่า
SAIC
เอาทั้งฮอนี่เลยพี่
ทั้งฮอลล์เลยฮะ
เฮ้ยโอ้โห
นี่ทั้งฮอลล์ที่เราเห็นเนี่ยคือจักรวาล
ทุกยี่ห้อเลยนะ
multiverse ของ SAIC หรือกลุ่มยานยนต์เซี่ยงไฮ้
ใช่ครับ
โอ้โหนี่
คือเขาผลิตให้ทั้ง Volkswagen Audi
อืม
โอ้โห
Cadillac
ครับพี่
ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน
อ๋อ
บูอีกก็ใช่ของเขา
บูอีก็ใช่แต่ตัว
ใช่ครับ
ฮะ
นี้คือผมแบบดูแล้วแบบคือภาพมันคนละเรื่องเลยนะพี่
อ่ะ
ฮะ
มันดูเป็นรถสปอร์ตแล้วดูดิพี่ไฟข้างหน้าเป็น matrix แบบใหม่ช่องลมเหลือแค่ข้างล่างข้างบนก็เป็นเรดาร์
สวย สวย
ADAS 2ตัว
คือด้านหน้าเนี่ยถ้ากลับกันนะ
อืม
มันเหมือนด้านท้ายของ Volvo EX30
เออว่ะ ใช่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 
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมผสมโค้ง
คนเจ้าของ EX30 เนี่ยเดินมาด้านหน้ารถคันนี้นึกว่าท้ายรถตัวเอง
จอดหันหลังอยู่
ใช่ เมื่อกี้ผมแอบไปดูด้านข้างพี่เห็นช่องนะช่องไม่ใช่ดำๆนะ
ฮะยังไงฮะ ยังไงฮะ
อ่าฮะ
ฮะ
ลมมันมีช่องลม
อืม
สอดเข้าไป
อ๋อเนี่ยขึ้นฝา
เอ้ย
โปรยฝากระโปรงบน
โปรง อ่า
อ๋
ด้านหลัง
นึกออกโปรง
อ
สปอยเลอร์ก็มีช่องลมเหมือน MG4
รีดรีดลม
เฮ้ยนี่มัน
พี่แบบ
หลักการเดียวกับ sidepod ของ Formula One นะ
ใช่คือรถไฟฟ้าเนี่ยคือเขาเรียกว่ายิ่งลดแรงต้านเท่าไหร่ระยะ
ฮะ
อ่ะ
ทางยิ่งวิ่งได้ไกล
โอ้โห
ยิ่งค่า CD เยอะ
สมัยก่อนพี่เบล
ฮะ
ครับ
สังเกตไหมรถไฟฟ้าส่วนใหญ่เขาจะเน้นทำให้มันเป็นทึบ คือปิดทึบเพื่อให้มันลู่ลมแต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่คือไม่ทึบก็ได้เจาะทะลุผ่านเลย
ใช่ ลู่ลม
อ่า
ทะลุผ่าน
ใช่ก็คือมันจะมีช่องลมที่ล้ออันนี้มีช่องลมล้อ
อ่าฮะ ครับ
เออ
ช่องลมฝากระโปรงหน้า
โอ้โห
โอ้โหแม่งดูเด่นแล้วซ่อนเนียนมากเลยนะพี่ดูไอ้นะ
สวยนะสวยนะ
ไม่เห็นแหละแต่พอไปเห็นฝากระโปรงด้านล่างมันเป็นช่องลงไป
ดูเนียนมาก
ไม่หรือขี้แนวพี่เอลเขาเผื่อคนขับฮะเวลาขับแล้วมองไม่เห็นหน้ารถตัวเองไงจะได้
เออมันเนียนมาก
มันจะส่องผ่านรูได้
มองทะลุ ได้ส่องผ่านรูเห็นหน้ารถตัวเอง
มันเห็นด้วยโอ้โหอันนี้ก็เขาก็คิดดีนะพี่ ผมไม่นึกไม่ถึงมุมนี้เลยนะครับขอบคุณพี่ที่ให้ความรู้ผมมากนะครับ
ไม่พี่
เปิดมุมมอง
คุยกันสนุกสนุกอย่าจริงจังดิ
นะครับ
ขอบคุณพี่เบล
ครับพี่
โทษ
มากครับ
โอ้ยินดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
พี่ขอบคุณ
ครับ
ครับมาเจอประเทศไทยขอบคุณ
ครับครับ
ครับผมโอ้ยเจอกันทุกที่
นะครับ
ครับ